แอร์นะคุณลูกค้าเนื่องจากว่าเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วทุกๆคันนะฮะลำดับที่ แปด Toyota Fortuner ค่ะ ที อาร์ ดี รถ สิบสี่ เดือนสี่ สามสี่ รถออโต้ โฟร์ wheel drive ค่ะคันนี้สงวนสิทธิ์ให้ป้ายประมูลกับเจ้าของเดิมนะคะผู้ประมูลได้จะต้องดำเนินการแจ้งจดหมายเองติดอายัดนะคะคุณลูกค้าเป็นอายัดจราจรไม่รับผิดชอบเรื่องอายัดทุกๆกรณีไฟเครื่องโชว์ไฟการเลื่อนโชว์ไฟ เอ บี เอส โชว์ค่าขนย้าย สองพันหกร้อยกว่าบาทค่ะลูกค้าค่ะ สามแสนสองหมื่น บาท
หนึ่งท่าน
ขอบคุณค่ะเปิดราคามาแล้วในลานประมูล สองพัน ระเบียบละลายสาม สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด สอง แปด สาม ศูนย์และค่ะสาม สองระเบียบสี่พันระเบียบไปต่อไปต่อได้สองพันระเบียบสู้ต่อเชิญค่ะสาม แปด สาม แปด สี่ ศูนย์ สองพันสี่พันระเบียบและค่ะหกพันระเบียบสู้ต่อเชิญได้ค่ะสาม สี่ สี่ แปด สี่ แปด ห้า ศูนย์ค่ะสาม ศูนย์ ห้า สอง สี่ไปต่อไปต่อได้ห้า หก ห้า แปด แปดสู้มาบิดมาหกศูนย์ค่ะสาม หก ศูนย์ สองพันสี่พันระเบียบสู้ต่อเชิญได้หกพันระเบียบสู้ต่อเชิญค่ะหก แปดความอะไรไปต่อได้เจ็ดศูนย์ราคาตอนนี้สู้ต่อเชิญค่ะสองพันระเบียบแล้วไปต่อไปต่อได้มากริชได้สี่พันระเบียบหกพันไปต่อค่ะเจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ค่ะสาม แปด ศูนย์ แปด สองแล้วค่ะไปต่อไปต่อได้มากริชได้สาม แปด สอง แปด สี่ค่ะแปด หกราคาตอนนี้สู้ต่อเชิญได้แปดพันระเบียบสู้ต่อเชิญค่ะสาม แปด แล้วไปต่อได้สาม เก้า ศูนย์ลูกค้าอะไรสู้ต่อเชิญได้ค่ะเก้า ศูนย์ เก้า สองไปค่ะสาม เก้า สองแล้วก็สี่ หก แปด เก้า แปดแล้วค่ะสู้ต่อได้สี่สามพันระเบียบค่ะสี่สามราคาไปแล้วไปต่อได้สองพันระเบียบแล้วค่ะสู้ต่อชนะค่ะสี่พันระเบียบสู้ต่อเชิญค่ะหกพันตอนนี้มากกว่านี้ชนะค่ะแปดพันระเบียบสู้ต่อชนะค่ะหนึ่งศูนย์ราคาแล้วสู้ต่อไปต่อได้ค่ะสี่หนึ่งสองแล้วค่ะไปต่อได้มากกว่านี้ชนะสองพันสี่พันระเบียบหกพันระเบียบสู้ต่อเชิญค่ะหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งแปดสองศูนย์แล้วค่ะสี่สองศูนย์สองสองแล้วค่ะไปต่อได้ราคาได้ค่ะสองสี่ออนไลน์ค่ะสี่สองสี่สองสองแปดสองแปดสองสามศูนย์ค่ะสี่สามศูนย์แล้วค่ะไปต่อได้สามสองราคาเปลี่ยนออนไลน์สู้ต่อชนะค่ะสี่พันราคาตอนนี้สู้ต่อเชิญค่ะสี่สามสี่แล้วไปต่อไหมคะไปต่อไปต่อราคาได้หกพันระเบียบสู้ต่อชนะค่ะสี่สามหกแล้วไปต่ออีกไหมคะสามแปดร้อยสู้มาบิดมาเลยค่ะสี่ศูนย์ราคาเปลี่ยนค่ะสี่แสนสี่หมื่นราคาไปต่อบิดราคาได้สองพันสองพันล้านค่ะสี่สี่สองสี่พันราคาตอนนี้หกพันระเบียบสู้ต่อชนะค่ะสี่หกแล้วสี่แปดไม้สี่แปดมาแล้วไปต่ออีกสักไม้ไหมคะสี่สิบแปดแล้วก็ออนไลน์สู้ต่อชนะค่ะสี่แสนสี่หมื่นแปดพันละห้าศูนย์ระเบียบสู้ต่อชนะค่ะวิ่งหน้าวิ่งต่อนะสี่ศูนย์สองค่ะไปต่อวิ่งค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันแล้วสู้ต่อชนะค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันลูกออนไลน์สี่พันระเบียบสู้ต่อชนะค่ะสี่สี่ลูกออนไลน์ห้าหกออนไลน์ไปต่อไปต่อได้มากริชนะค่ะสี่หกแล้วไปต่อไหมคะไปต่อบิดราคาได้ห้าแปดออนไลน์ค่ะ สี่ห้าแปดหกศูนย์ราคาสู้ต่อชนะค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นแล้วไปต่อบิดราคาได้มากริชนะค่ะหกสองไปต่อค่ะสี่หกสองราคาสู้ต่อวิ่งมานะอย่างซื้อได้บิดมาค่ะสี่พันระเบียบออโต้โฟอย่างซื้อได้บิดมาค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันระเบียบแปดพันระเบียบสู้ต่อชนะค่ะสี่หกแปดแล้วไปต่ออีกไหมคะไปต่อรีบบิดนะอย่างซื้อได้บิดมาเจ็ดศูนย์แล้วค่ะสี่เจ็ดศูนย์แล้วไปต่อไหมคะไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยไหมสองพันระเบียบสู้ต่อชนะค่ะสี่พันแล้วค่ะมากกว่านี้ชนะค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันแล้วไปต่อไหมคะไปต่อรีบบิดราคานะหกพันระเบียบสู้ต่อชนะค่ะสี่เจ็ดหกแล้วไปต่อไหมคะไปต่อบิดมาสี่เจ็ดแปดสู้มาบิดมาเลยค่ะสี่เจ็ดแปดแล้วก็อะไรสู้ต่อบิดได้นะมากกว่านี้ไหมคะมากกว่านี้ชนะค่ะแปดศูนย์นะคะตอนนี้สู้ต่อบิดเลยค่ะสี่แปดศูนย์แล้วไปต่อบิดต่อได้มากกว่านี้ชนะค่ะแปดสองแปดสองแล้วค่ะวิ่งหน้าวิ่งต่อนะอย่างซื้อได้บิดมาค่ะสี่แสนแปดหมื่นสองพันแล้วไปต่อบิดต่อราคาได้สู้ต่อชนะค่ะสี่แสนแปดหมื่นสองพันนะสู้ต่อไหมคะสู้ต่อรีบตัดสินใจค่ะตอนนี้สี่แสนแปดหมื่นสองพันแล้วนิ่งนับนะสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับสองสู้ต่อชนะได้มากกว่านี้กดได้ค่ะสี่แสนแปดหมื่นสองพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองสองไปต่อรีบบิดรีบคิดนะสู้ต่อชนะค่ะสี่แสนแปดหมื่นสองพันมาออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสองสองค่ะนับสามขายค่ะ
นับหนึ่ง สอง สี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทอะไรได้ไปใช้ไปหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองสองค่ะสามศูนย์หนึ่งสองสองประมูลได้ไปสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทขอบพระคุณค่ะ